เดี๋ยว FC ก็จะบอกผมอีกครับพอมายืนตรงนี้ผมจะต้องพูดคำว่า หอม หอมน้ำซุป อ๋อมีเลือดติดนิดนึง หยอดเลือดนิดนึงเพื่อความเข้มข้นเนาะ แล้วก็มีน้ำและอันนู้นน้ำอะไรฮะ อันนี้น้ำตุ๋นให้จะหอมจากตรงนี้แหละเข้มข้น นี่จวบเขาให้ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ หาพี่โดโด้กล้องควานหาพี่โดโด้ พี่โดโด้ เราอยู่ตรงหน้าทางเข้าสำนักงานเขตตลิ่งชันนะเพื่อนๆครับ นี่ หาข้าวของมันกินหลังจากไปปฏิบัติงานกันมาเนาะ เราจะข้ามไปฝั่งนู้นฮะตลิ่งชันรสเด็ด ก๋วยเตี๋ยวเนื้อข้าวมันไก่ ใต้เขา ยืนตรงนี้หอมนะอาจารย์เสาได้กลิ่นไหม พี่โดจูงมือพ่อ ไปเดินไปเลย มา บ่ายๆหน่อยคนน้อยนะ มานี่ฮะ เข้ามานั่งนี่ไหมนั่งนี่ไหมนั่งนี่กัน นั่งนี่กันก่อน นี่ตลิ่งชันรสเด็ดนั่งนี่เลย นั่งนี่เลยนั่งนี่เลย ชันรสเด็ด <laughs> นี่ฮะ โน่นั่งเลยครับ
นั่งครับ
ให้ดู เมนูของเขาฮะ พี่โดเอาอะไร พี่โดอะไรเส้นอะไร
ใช่ไหมบะหมี่เนื้อตุ๋น บะหมี่
บะหมี่
เส้นเล็กรวมน้ำตก
เดี๋ยวสิแป๊บนึง
พี่น้ำ
แล้วก็
บะหมี่
บะหมี่ไม่มีนะคะมีเส้นหมี่เส้นเล็กเส้นใหญ่ค่ะ
โดเอาเส้นอะไร
เส้นหมี่
เส้นหมี่เนื้อลูกชิ้นกับ เนื้อตุ๋นเนื้อเปื่อยอ่ะ
เนื้อเปื่อยนะคะ
เนื้อเปื่อย
พิเศษไหมคะ
เอ็นด้วยเอ็นด้วย
เอ็นแก้วด้วย
พิเศษของอาจารย์เสาก็พิเศษพิเศษ
ค่ะ
ของผมเอาเกาเหลา เกาเหลาทุกอย่าง เกาเหลาทุกอย่าง
พิเศษนะคะ
พิเศษก็ได้ครับจะได้เดี๋ยวมีอีกคนหนึ่งกำลังไปจอดรถอยู่
ยังไม่มา เกาเหลารวม ค่ะ
เกาเหลารวมพิเศษ
เส้นเล็กรวมน้ำตกแล้วก็เส้นหมี่
เดี๋ยว
ชิ้นเปื่อยเอ็นแก้วพิเศษแล้วก็เกาเหลารวมพิเศษนะคะ
ขอดูหน่อยนะคะ เขามีข้าวมันไก่ด้วยนะ พี่สำเริงนั่งเลยสั่งเลยเอาอะไร นี่ครับ <laughs> ขอดูหน่อยนะคะ บรรยากาศในร้านฮะ ดูนี่ นี่มาดูนี่ เนื้อเปื่อยเขา แล้วก็ตรงนี้เป็นพวกเอ็นใช่ไหมฮะเอ็น ครับ เดี๋ยว FC ก็จะบอกผมอีกครับผมมายืนตรงนี้ผมจะต้องพูดคำว่า หอม หอมน้ำซุป และยิ่งตอนนี้ยิ่งเข้มข้นใช่ไหมฮะเนี่ย พอบ่ายแล้วยิ่งเข้มข้นเลยอ่ะ นี่จวกเขาให้ โอ้ พริกไม่มีกลิ่นนะผมก็เลยต้องพูดคำว่าหอมอ่ะ เพราะมันหอมจริงๆ เคยมาหนสองหนแต่นานแล้วเป็นปีสองปีแล้วแหละไม่ได้มา นี่มา แต่ว่ามาครั้งนี้มีคนหล่อๆเพิ่มขึ้นเนาะ <laughs> ผมรู้แล้วว่าพี่คนนี้ทำไมเขาถึงกล้ามใหญ่ เดี๋ยวดูตอนเขาสลัด <laughs> ที่ลวกก๋วยเตี๋ยวอ่ะ อันนี้ทำพิเศษให้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวพิเศษเดี๋ยวนี้เท่าไหร่นะฮะ
120 บาท
ของดีของดี อันนี้ก็เกาเหลา อันนี้ของผมแน่เลยทุกอย่าง อ๋อมีเลือดติดนิดนึง หยอดเลือดนิดนึงเพื่อความเข้มข้นเนาะ แล้วก็มีน้ำและอันนู้นน้ำอะไรฮะ
น้ำตุ๋น
อันนี้น้ำตุ๋นให้
ใช่
จะหอมจากตรงนี้แหละเข้มข้น
ใช่ครับ ใช่
ตุ๋นเนื้อ เด็ดอยู่ตรงนี้นี่เอง เป็นอันเสร็จเรียบร้อยขอบคุณนะครับเดี๋ยวไปทานได้เลยครับ มาครับ นี่คุณเคยมาทานหรือยัง
ไม่เคย
พี่สำเริง
ยัง
ต้องแนะนำดาราคนใหม่ของช่องนะพี่สำเริงเนี่ยสมัยพี่โดเรียนในสนามนี่คนนี้คนรับส่ง โดเรียกว่าอะไรอาอะไร อาอะไรคนนี้อาอะไร
อาสำเริง
อาสำเริง
สำเริง
อาโดทานเลย อาจารย์เสาปรุงยัง ใส่น้ำตาลนิดน้ำส้มหน่อย น้ำปลานิดก็ได้
น้ำตาลนิดนึง
เพราะว่าอย่างละนิดอย่างละหน่อยของเขาอร่อยอยู่แล้วอ่ะ
คนเลย ชิมกัน
เป็นไงอาจารย์เสา เคยมาอย่างร้านนี้
ครั้งแรก
ครั้งแรก แต่ร้านเขาเก่าแก่นะ เนี่ยเขามีประวัติอันยาวนานเขาเขียนไว้บนข้างฝาด้วย โอ้โห
ยืนนาน
อะไรนะ
ยืนนานก่อน
ยืนอ่านนาน
ยืนอ่านนาน เดี๋ยวคุณตามไปดูในคลิปเดี๋ยวผมเดี๋ยวไปแคปหน้าจอไว้ แล้ว อาสำเริงเคยมาไหมร้านนี้ไม่เคยเหมือนกันนะฮะ
เดินขับรถผ่าน
เมื่อกี้จะพาผมไปบ้านเนินเห็นเลี้ยวผมบอกเอ้ยเลี้ยวทางเนี้ยมีอีกร้านหนึ่ง อร่อยเหมือนกันแต่ตรงบ้านเนินคุณเคยไปทานใช่ไหม
ครับ
อร่อย นี่อันนี้ของผมฮะอันนี้เป็นเกาเหลารวมทุกอย่าง
ปาร์ตี้
ไหนพี่โด เอ็นมีเอ็นมีเปื่อย มีชิ้น กินน้ำก่อนนะหิวน้ำ
ไม่อยู่ถ้า
แป๊บนึงแป๊บนึง ผมชิมน้ำซุปเปล่าๆก่อน น้ำซุปเปล่าๆ โอ้ยน้ำซุปเปล่าๆเขาก็หวานแล้วว่ะอาจารย์สาว ซุปเปล่าๆเขาก็หวานแล้ว ผมน้ำส้มอย่างเดียวเลย อันไหนน้ำส้มอยู่ไหนอาจารย์สาว เติมน้ำส้มอย่างเดียวก็อร่อยแล้วครับเนี่ย
อากับมืออากับมือ
เขาไม่มีพริกไทยเนาะ
ไม่มี
ใส่ด้วย
มี ไม่มีมีแต่ถ้วยปรุง
อ่ะเอาถ้วยมาใส่น้ำส้มใส่น้ำส้มให้ผมหน่อย นี่แหละสูตรของผม
ใส่พริกไหมคะ
เอาน้ำส้มอีกนิดนึง โอเค เป็นน้ำจิ้ม
พี่โดอะไรอีก
ด้วยจะเติมอะไร
พี่โดจะเติมอะไร
ด้วยอยากเติมอะไร
น้ำส้มไหม
ต้นไม้
เอาไหม
ครับ
เอาอีกนิดนึง
แสดงว่าใส่น้อย
ใช่
น้ำตาลไหมครับ
เอาไหมเอาไหมครับ
เพิ่มอีกนิดนึง
จัดไว้จัด
เดี๋ยวนี้รู้จักบอกแล้ว
โอเคน้ำปลาไหม นิดนึง
นิดนึง
อ่ะปรุง
ปรุงไม่ถูกใจอ่ะคนเลย
คนเลยครับ
นี่ของผม ร้านเก่าไม่เก่าอ่ะคุณฟังเพลง เก่าไม่เก่าคุณฟังเพลง เพลงนี้เคยได้ยินไหมคุณเคยเกิดทันป่ะ ไม่รู้จะโดนลิขสิทธิ์ป่ะนะแต่เป็นเพลงเก่ามากๆ สุดยอด น้ำตาล ตัดน้ำส้มหน่อย เริ่มต้นที่ชิมที่ลูกชิ้น ลูกชิ้นเขาอร่อยเลยล่ะ เพราะลูกชิ้นใช้ของดีนะอาจารย์เสา ได้กินลูกชิ้นยัง
ได้กินค่ะ ลูกชิ้นเนื้อ
เนื้อแท้ๆเนาะกิน แล้วรู้เลย อันนี้เอ็นครับเพื่อนๆ
อร่อย
ดูทานเลย ทานเลยครับ
เขารอ
รอให้หายร้อนด้วย มาดูอันนี้เป็น เนื้อสด เนื้อสดกับอะไรเนี่ยติดมาด้วยกันเนื้อสดกับตับ เนื้ออะไรอ่ะนี่ก็เนื้อสดนะ นี่ม้าม เขาใส่ให้ทั้งถั่วงอกทั้ง ผักบุ้งเนาะ ต้องทำอย่างนี้เขาโชว์ไหมต้องทำอย่างนี้ไหม ต้องเอาแบบนี้
ชิ้นใหญ่มาก
ชิ้นขนาดนี้เลยอ่ะเขาเด่นที่ นี่เขาเรียกโกเบป่ะพี่สำเริง รู้จัก กินอย่างเดียว
อาจารย์ตรัง เบ
วันหลังมาไม่สั่งอย่างอื่นแล้วสั่งแบบไอ้โกเบอย่างเมื่อกี้เนี่ย ชิ้นเมื่อกี้ชิ้นเดียวก็ สุดยอดแล้วอันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะขอบกระด้ง
ใช่ค่ะ
รถไฟ รถไฟ รถไฟค่ะ ไปครับ
กินก่อนอย่าเพิ่งร้อง ตรงนี้ใกล้กับสถานีรถไฟตลิ่งชันเนาะ นั่งๆแล้วก็มีเสียงรถไฟวิ่งผ่าน ดูคนกินกับข้าวมั่งหมดไปถ้วยแล้ว เอาอีกถ้วยไหมล่ะ สั่งอีกถ้วยนึง คนนี้เมื่อก่อนสมัยพี่โดโด้เรียนเนี่ยวิ่งรับวิ่งส่งอยู่ฮะคนนี้ ซีพี่โดโด้ ตัวอร่อยไหมครับ
ไม่นะครับ
อร่อยครับ กินเลย
หวัดดี
นู่นนะเนี่ยตรงนั้นน่ะไม่เห็น แต่เป็นรางรถไฟเนาะเส้นนี้ ร้านเขาอยู่ตรงไหนเนี่ยป้ายเพื่อนๆครับ เดี๋ยวจะว่ามานั่งกินแล้วไม่บอกว่าอยู่ตรงไหนถนนชักพระ แต่ว่าถ้าจะปักหมุดนะปักหมุดมาสำนักงานเขตตลิ่งชันเนี่ยตรงเข้าไปเนี่ย รถเมล์ผ่านหลายสายเนาะ ตรงนี้ถนนชักพระแต่ตรงนี้ถนนฉิมพลี ถนนฉิมพลี เผื่อใครจะตามมา หมดยังอาจารย์เสาหมดคนแรกเอาอีกไหม
พอแล้วค่ะ
เอาลูกชิ้นไหมชิ้นอีกไหม อ่ะ มาง่ายมาสะดวกฮะที่จอดรถเขาเยอะเนี่ยจอดเรียงรายอยู่นั่นเลยแต่ว่าถ้ามาตอนระหว่างมื้อก็คือมาเที่ยงตรงอะไรเงี้ยนะคนอาจจะเยอะเนาะ ก็ดูทรงแล้วนี่เรามาเท่าไหร่บ่ายโมงกว่า
บ่ายโมงเกือบครึ่ง
คนก็ลดน้อยลงแล้วครับ ราคาก็ประมาณนี้เนาะ ในกรุงเทพก็ชามละ45แต่ว่าเกาเหลาเขาใช้เนื้อดีอะ ราคาเป็นร้อยถ้าอยากกินของดีก็คงจะต้อง จ่ายตังค์เพิ่มหน่อย ไม่ได้มานานแล้ว
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ไป คือโดพอแล้วมั้งโดไม่กินเส้นเนี่ย
ปิดเลยป่ะครับ
ไม่กินพอแล้วพอแล้ว ลดแต่น้ำ ก็เขาจะเอาเส้นหมี่ใช่ไหม
เขาไม่เขาจะ
เขาจะเอาบะหมี่
บะหมี่
เขาจะเอาบะหมี่แล้วก็ไม่มีเส้นหมี่ก็ไม่เป็นไร
แล้ว
เขาไม่ชอบ
เดี๋ยวเช็ดปากกินน้ำให้เรียบร้อยครับ งั้นก็เดี๋ยวคลิปนี้คงเท่านี้นะครับพี่สำเริง ไปเอารถแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นรถกลับอาจารย์สาวเป็นไงอิ่มไหมอร่อยไหม
อิ่มค่ะอร่อยค่ะ
อร่อยเนาะ มาภารกิจกันเดี๋ยวเรากลับที่พักแล้วครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับอาจารย์สาว พี่สำเริงไม่อยู่หวัดดีแล้วไปเอารถมารับ เจอกันคลิปต่อไปครับ